สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนี้แล้วก็คุณต่อนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีนะคะ เรามาทำพิธีส่งมอบนะคะกับ New Alphard Z40 เราอยู่กันที่ไหนคะคุณนี้
อ๋ออยู่บนเขื่อนคีรีธารค่ะจันทบุรีนะคะ
จันทบุรีค่ะนะคะ มาส่งมอบรถนะคะให้กับลูกค้านะคะ แต่ว่าเรายังมีบูธอยู่ที่เซ็นทรัลนครปฐมนะคะ เรายังมีบูธโชว์อยู่นะคะ มีรถให้ชมจุๆกันเลยนะคะ ถึงวันที่ 5 มิถุนายนนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องมาขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ คุณนี้กับคุณยอดนะคะว่า
คุณต่อ
คุณต่อขอโทษทีค่ะนะคะ วันคุณต่อกับคุณนี้เนี่ยไปจองกับเอที่ไหนคะ
โรบินสันจันทบุรีค่ะ
ค่ะนะคะก็ตอนที่เรามาออกบูธกันที่โรบินสันจันทบุรีนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าขอบคุณจริงๆ เพราะถือว่าเป็น ยอดจองแรกของงานเลยนะคะ ที่เรามาออกงานนะคะ แล้วก็คือกำลังใจจริงๆนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่เรามีการออกบูธเนี่ยถ้าเกิดว่ามีลูกค้ามาจับจองตั้งแต่แบบเริ่มงานอะไรอย่างเงี้ยมันคือกำลังใจหายเหนื่อยกันทุกคนเลยค่ะนะคะยังไงก็ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ติดตามเอ๋มานานแค่ไหนแล้วคะ
เป็นเวลาสองปีแล้วอะค่ะ
2 ปีแล้วใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ
แล้วทราบว่าเรามาออกบูธที่โรบินสันก็เลยไปเลย แล้วเป็นยังไงคะการบริการของพนักงาน
ใช่ค่ะ อุ๊ยการต้อนรับดีมากค่ะเป็นกันเองมากๆค่ะแล้วก็แบบว่า น่า
ประทับใจเนาะ
ประทับใจน่ารักมากคือแบบว่าการแต่งตัวเนี่ยคือพนักงานไม่ได้คำนึงถึงการแต่งตัวของพวกเราเลยเราจะไปแบบมอมแมมเขาก็ต้อนรับเราเป็นอย่างดีอะค่ะ
ค่ะนะคะเพราะว่าเอ๋บอกก่อนค่ะว่าในเรื่องของการต้อนรับลูกค้าเนี่ยมันคือเอาเป็นว่ามันเป็นกฎระเบียบของทางบริษัทเป็นนโยบายของเอเลยนะคะในการที่ให้พนักงานเนี่ยดูแลลูกค้าอย่าดูถูกลูกค้าเรื่องการแต่งตัวนะคะเห็นบอกว่าคุณนี้เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เคยไปดู
ค่ะ
จัดบูธของที่อื่นเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะแล้วพนักงานเขา
ไม่แลเราเลยค่ะ
ไม่แลเลย
ไม่แลไม่ต้อนรับแล้วก็มองว่าเราไม่มีเงินซื้อแน่นอนค่ะ
อ๋อ อ่าฮะค่ะนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะเรื่องของการแต่งตัวของลูกค้าเนี่ยเอพูดกับพนักงานตลอดเวลานะคะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเอไม่ได้ไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยเออยู่โชว์รูมเนี่ยเอก็จะชอบใส่เสื้อยืดเกงขาสั้นเหมือนกันนะหรือไม่ก็ชุดวอร์มเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะก็คือจะบอกกับพนักงานตลอดเวลาบางคนเนี่ยจะเลือกลูกค้าที่ใส่สูทผูกไท
ใช่ค่ะ ค่ะ
หรือว่าแต่งตัวเนี้ยบๆอะไรอย่างเงี้ยเอบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย บอกพนักงานว่า คนที่เขาสามารถ มาดูรถมาซื้อรถกับเราได้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกผู้บริหาร ซึ่ง ผู้บริหารเดี๋ยวนี้ก็สไตล์ชิลๆไม่จำเป็นต้องนั่งออฟฟิศนะคะใส่สูทผูกไทเนี่ยก็คือพวกใครคะคุณจิ๊บ
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> บอกตลอดว่าใส่สูทผูกไทก็คือพวกเธอนั่นแหละนะอันนี้ก็จะบอกเซลล์เลยนะคะว่าเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกคนนะคะเรื่องการแต่งตัวอันนี้เราพูดตลอดแล้วก็เป็นนโยบายปกติแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ คนที่เข้าไปดูแล้วพนักงานต้อนรับไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าร้องเรียนมาที่เพจนะคะเอ๋ลงโทษหนักนะสำหรับพนักงานที่เป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่าจริงๆนะก่อนหน้านี้ก็เคยมีที่แบบว่าเหมือนกับว่า ดูแลลูกค้าไม่ทันคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนก็ร้องเรียนมาเอ๋ก็จะปรับระบบของเอ๋ใหม่เพิ่มคนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะหลายๆคนที่ทำอาชีพค้าขายนะคะว่าอย่าดูถูกลูกค้าของตัวเองนะคะค่ะขอบคุณจริงๆนะและเชื่อมั่นยังไงคะกับซื้อที่
ค่ะ
AEY
จากที่ แฟนนะเป็นคนดูอะค่ะมองจากที่มองนะคะคือภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การบริการ การพูดคุยการต้อนรับวาจาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุภาพอ่อนหวานน่ารักทุกคนเลยอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ณวันนั้นที่เข้าไปอะคือมีแต่คนน่ารักอะค่ะ
ค่ะ
คนไหนไม่สวยก็สวยนะคะสวยเพราะว่าสวยจากใจออกมาเลยอะค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
แต่ที่ไปสวยๆหล่อๆทุกคนค่ะ
ใช่ลูกค้าด้วยนะคะลูกค้าก็ทั้งสวยทั้งหล่อเลยนะคะชาวจันทบุรีที่รักค่ะ
<laughs>
ขอใบสมอหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าซื้อรถกับเราเนี่ย หายห่วงนะคะสบายใจนะคะเพราะว่าเรามีสมอถูกต้องทุกคันนะคะทุกคนนะคะก็คือตอนนี้นะคะต้องพูดก่อนนะคะว่า ซื้อรถนะคะตรวจสอบให้ดีนะคะสมอเนี่ยก็คือใบอนุญาตการนำเข้านะคะใบอนุญาตการนำเข้าเนี่ย ซึ่งเป็นใบตาคุดอันนี้นะคะนี่ค่ะนะคะนี่คือใบสมอนะคะซึ่ง ตามกฎหมายที่กำหนดนะคะใบสมออันนี้ก็คือคันต่อคันเลยนะคะเนี่ยอันนี้เราจะให้ลูกค้าเก็บไว้ในรถเลยนะคะอันนี้ใส่พับไว้ในรถเลยเวลาเจอตัวเจออะไรขึ้นมาเนี่ยสบายใจนะคะเพราะว่ารถของคุณมีสมอเรียบร้อยแล้วนะคะใบตาคุดอันนี้นะคะคือสมอเนี่ยจะเป็นใบอนุญาตที่ เราจะต้องทำก่อนที่จะเอารถออกจากท่าเรือนะคะคือจะต้องทำให้เสร็จใบสมอออกแล้วนะคะถึงจะเอารถออกจากท่าเรือได้นะคะอย่างนี้ถึงจะถือว่าถูกต้องแต่ถ้าเอารถออกมาแล้วนะคะแล้วใบสมอออกตามมาทีหลังถือว่าผิดกฎหมายนะคะทุกคนนะคะอันนี้คือถูกต้องเรียบร้อยนะคะเนี่ยค่ะมีเลขเครื่องเลขตัวถังทุกอย่างครบจิ๊บ นะคะนี่ค่ะสมอนะคะค่ะเอาละค่ะสบายใจไหมสบายใจเพิ่มขึ้นอีกนะคะ
สบายใจมากๆเลยนะ
และข้อสำคัญนะคะว่าพี่น้องชาวจันทบุรีนะคะก็คือ เดี๋ยว รอให้เอ็มเบาๆงานก่อนน่าจะช่วงสักกลางเดือนเดี๋ยวเราจะสร้างรายกลุ่มขึ้นมาสำหรับลูกค้าชาวจันทบุรีทั้งหมดนะคะคือเราจะมีมา service ให้ถึงที่2 เดือน 1 ครั้งนะคะจะมา service ให้ถึงที่เลยนะคะสำหรับลูกค้าของ AEY นะคะก็คือเราจะนัดสถานที่และนัดวันที่กันผ่านกลุ่มไลน์หรือลูกค้าคนไหนมีปัญหาเรื่องรถเรื่องอะไรก็ปรึกษากันได้ในไลน์กลุ่มเลยนะคะเพราะว่าไลน์กลุ่มเนี่ยจะมีทั้งพนักงานมีทั้งอู่สีมีทั้ง
สบายแล้ว
service มีทุกอย่างอยู่ในนั้นแล้วเราจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ <laughs> ค่ะขออนุญาตยินดีต้อนรับค่ะเพราะเดี๋ยว
ค่ะ
วันนี้เราจะมีส่งต่ออีกคันนะคะ Vellfire Turbo นะคะเราส่งที่จันทบุรีเหมือนกันแต่ว่าที่ท่าใหม่
อืม
นะคะเดี๋ยวส่งเสร็จปุ๊บเอกก็จะไปท่าใหม่เลยนะคะค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณต่อนะคะแล้วก็คุณนี้นะคะเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยเฮงเฮงรวยรวยปังปังธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะ สาธุขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจริงๆนะคะกำลังใจดีๆพอบอกเพื่อนๆได้ไหมคะว่าการบริการของเราเนี่ยตรงปกไหมจากการที่ติดตามมา2
ขอบคุณค่ะ
ปีเนี่ย
ตรงปกมากเลยค่ะ
เอาละค่ะยังไงก็ขอบคุณมากๆเดี๋ยวขอให้คุณกิ๊ฟพาชมรถนิดนึงนะคะเห็นว่าเดี๋ยวจะรีบไปรับลูกแล้วนะคะค่ะเอาละค่ะบอกเพื่อนๆชาวจันทบุรีหน่อยค่ะซื้อรถที่ไหน
ค่ะ ซื้อรถ
แนะนำ
ค่ะถ้าสนใจนะคะติดต่อคุณเอ๋ ออโต้อิมพอร์ตได้เลยนะคะตอนนี้มีเปิดบูธที่นครปฐมใช่ไหมคะหรือ่ว่าจะเข้ามาในเพจก็ได้นะคะ
หมอน ใช ค่ะเปิดบูธ ได้เลยค่ะ
พนักงาน น้องๆเซลล์ทุกคนน่ารักทุกๆคนเลยอะค่ะ
ตอบไวด้วยค่ะ
ใช่ค่ะตรงไหนสงสัยตรงไหนอะถามเข้าไปแป๊บเดียวเองค่ะก็ได้คำตอบแล้วค่ะ
ค่ะนะคะอันนี้จะเป็นหมอนนะคะใบเดียวในโลก
อืม
นี่นะคะจะมีรูปคุณต่อนะคะรูปคุณนี้นะคะครอบครัวนะคะแล้วก็มีคุณเอกกลางปีกนะคะพร้อมสโลแกนของเราค่ะหมอนใบเดียวในโลกนะคะอ่านสโลแกนให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
เต็มที่ให้บริการประสานความประทับใจห่วงใยคุณภาพ เพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไปค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ค่ะ ขอบคุณมากอาทิตย์พาชมรถนิดนึงนะเดี๋ยว คุณนี้กับคุณต่อจะรีบไปรับลูกละ
ค่ะคันนี้นะคะจะเป็น Alphard Z นะคะจะมีในเรื่องของตัวระบบกล้องรอบคันนะคะ
น่ารักไหมหมอน
ลูกค้าติดตั้งในเรื่องของตัวสเกิร์ตรอบคันมาด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ แล้วก็มีรูปรถด้วยไง
แล้วก็ภายในค่ะ
ฮะ
ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ หน้าจอจะเป็นหน้าจอ ติดตั้งเครื่องเสียงมานะคะ แล้วก็เบาะเป็นเบาะปรับอุ่น ด้านบนจะเป็น twin moonroof นะคะ ไฟสามารถปรับได้64 สีนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ด้านหลังสามารถ เปิดประตูจากด้านข้างนะคะ เปิดปิดจากด้านข้าง แล้วสามารถกะระยะได้ถ้าสมมุติเป็นพื้นที่แคบนะคะ
เลยนะคะ
กี่กิโลลิตรนะครับ
ประมาณ 8 ถึง 9
ถ้าสนใจตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นนะคะ
ทักมาได้
ทักมาได้ค่ะ 025874666 ค่ะ แล้วก็ 0866681999 นะคะ
เอาละค่ะขอบคุณมากเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราลาท่านผู้ชมก่อนนะคะค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันที่ท่าใหม่นะคะอีกรอบหนึ่งกับ Vellfire Turbo สีดำค่ะบอกแล้วเห็นไหมว่าเรามีรถพร้อมส่งมอบจริงนะคะค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Don't force me out of bed in your society.
ขอบคุณ ค่ะ
Don't push me down the road you've been down. Don't try to fix my head, it's just your anxiety. Don't hush me now, 'cause I just wanna shout.